สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคม ดวงนี้นะคะเป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ แต่ละฝั่งอะค่ะ อาจจะสลับกันได้นะคะ ของคุณและเขา ก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มา เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ชาวราศีมีนที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Ace of Wands ค่ะ หนึ่งไม้เท้า Ten of Wands สิบไม้เท้า King of Swords ค่ะ ราชาดาบ อ่า The Magician แล้วก็ Five of Swords ห้าดาบ ชาวราศีมีนคะ ในช่วงของที่ผ่านมา อ่า เหมือนคุณได้มีการเริ่มต้นพูดคุยสื่อสารกันใหม่อะค่ะ เหมือนเริ่มต้นคุย เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่กับคนที่เป็น King of Swords ค่ะ อ่า เขาอาจเป็นชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม หรือคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความดื้อดึงในตัวเองนิดนึง มีความเอาแต่ใจนิดนึง <laughs> มีความอยากได้อะไรต้องได้นิดนึงนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะฉุนเฉียว ทำอะไรมุทะลุไม่ค่อยคิดนิดนึงอะนะคะ อ๋อ คุณได้มีความ เขาเรียกอะไรนะ ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนได้เริ่มต้นกับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่มัน มันทำให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะยากสำหรับคุณนิดนึงอะค่ะ คุณแหมติดนิดนึงอีกแล้ว <laughs> คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างไปต่อด้วยกันยาก กับการที่ได้พูดคุยกับ <coughs> King of Swords เนี่ยค่ะ คุณรู้สึกว่าเป็นคุณคนเดียวที่ต้องคอยประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ กว่าจะไปได้ทีละสเต็ป กว่าได้ กว่าจะได้อัพสถานะ มันค่อนข้างเหนื่อย คุณรู้สึกเหนื่อย เพราะเหมือนคุณ เหมือนคุณต้องคอยดูแลหรือคอยประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียว คุณใช้ความพยายามใช้ความ ความต่างๆในตัวคุณ ความสามารถต่างๆ วิธีต่างๆ อะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่ออะ แต่มันไปต่อได้แบบทีละจึกสองจึกก็คือมันไปได้ทีละทีละนิดอะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆกระดึบไปอะไรแบบนี้ ค่อนข้างเหนื่อยอะ คุณเหนื่อยกับคนคนนี้อะค่ะ ถึงแม้ว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีอะ มันเหนื่อยอะค่ะ คุณรู้สึกว่าโห การพูดคุยกับคนคนนี้ การที่จะมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ มันเหนื่อย คุณต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ความสามารถอย่างมากในการที่จะประคับประคองคนคนนี้ให้อยู่ในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็ หลังจากที่พยายามกันแล้วเนี่ย พยายามสุดความสามารถแล้วแหละ แล้วมันเหนื่อยจริง มันเหนื่อยจนแบบ ไม่โอเคอะ จน จน น่าจะเป็นคุณนะคะที่เลือกที่จะ ปล่อย ปล่อยดาบนี้ลงและเดินหันหลังให้กับคนคนนี้ไป นะคะ มันเหนื่อยอะค่ะ ความสัมพันธ์มันเหนื่อย นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนที่ชาวราศีมีนนึกถึง ในช่วงที่ผ่านมา เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Ace of Cups แปดถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ The Star The Fool โอ้โห Five of Swords ย้ำเก่ง เหมือนกันอีกแล้วนะจ๊ะ โอเค อ่า คนที่ชาวราศีมีนนึกถึงค่ะในช่วงของที่ผ่านมา เขาเจอกับอะไรบ้างอ่ะ เขาเจอค่ะ เขาเจอว่ามีคนคนหนึ่ง เดินออกมาจากความสัมพันธ์ของเขาแหละ มีคนที่หันหลัง กับเขาแล้ว เดินออกไปจากเขาแล้ว เอ่อ เทเขาทิ้งเขาให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเหงาหงอย เศร้าสร้อย รู้สึกเหมือนอ้างว้างอะ มีความแบบ เสียใจซึมโหยหาแบบ มีความอ้างว้างเหมือนถูกทิ้ง อืม นะคะ เขารู้สึกแบบ รู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ ที่ ที่มีคน คนนั้นได้เดินออกจากเขาไป เป็นคนที่ ปล่อยดาบแล้วก็เดินออกจากเขาไปอะค่ะ เขาก็รู้สึกเศร้าอะค่ะ เศร้าแล้วก็มีความ มันเศร้าแบบ แบบต้องเดินออกมาแบบ แบบทั้งๆที่มันแบบ ไม่มีแรงจะเดิน แต่แบบก็ ก็เสียใจแล้วก็เศร้าที่ อ่า มีคนทิ้งเขาแล้วอะไรแบบเนี้ย คือ เขาอยากจะ เขาอยากจะ ให้ คนคนนั้นน่ะ ให้อภัยเขาอะ ความรู้สึกอะนะคะ คือเขาอยากเริ่มต้นใหม่อะ ให้อภัยเขาได้ไหม แล้ว แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ ได้ไหม อย่า อย่าทิ้งเขาไปอะไรแบบเนี้ย อย่าทิ้งเขาไปเลย อย่าแบบ อย่า อย่าแบบ อย่าหันหลังให้เขาเลยอะ อืม ให้อภัยได้ไหมคะ เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคะ อย่าปล่อยให้เขาต้อง ต้องอยู่ท่ามกลางหิมะเหงาๆแบบนี้เลยอะไรแบบเนี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ย อืม เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสาม สถานการณ์ความรักของชาวราศีมีน คุณเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน โอเค Five of Pentacles ห้าเหรียญ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Ace of Swords หนึ่งดาบ The Strength แล้วก็ Knight of Wands อืม อัศวินถือไม้เท้า สถานการณ์ความรักของชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายน หกสาม นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นเนี่ย อืม คุณก็มีความ มีความเสียใจ มีความ เศร้ากับเรื่องราวในอดีตเช่นกันนะคะ มีความรู้สึกซึมๆในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นกัน นะคะ จากที่แบบ คือ คุณ คุณเศร้าเพราะว่าคุณสถานการณ์ที่ผ่านมามันแบบเหมือนคุณต้องคอย คอยประคบประหงมคนคนหนึ่งต้องคอยตามใจคนคนหนึ่งคนดื้อคนหนึ่งต้องคอยแบบ เอาอะไรจ๊ะเอาเอาใจอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องคอยแบบให้เขาตลอดทั้งที่แบบเขาอาจจะไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคุณอะคุณรู้สึกเหนื่อยแล้ว มันก็เศร้าที่แบบว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถ มันไม่สามารถทำให้ ให้คุณมีความสุขอะมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ต้องคอยตามอยู่ตลอด ในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน หกสาม คุณจะมีการตัดสินใจอะค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณ จะ คุณจะเป็นคนที่ อยู่นิ่งๆรอดูสถานการณ์นะคะคุณตัดสินใจที่ว่าคุณจะอยู่นิ่งๆ เพื่อรอดูสถานการณ์ เพื่อให้คนคนนั้นเข้ามาหาคุณเองคุณจะไม่ กระทำอะไรใดๆกับเขาก่อน คุณจะตัดสินใจเลือกที่จะนิ่งอยู่เพื่อดูซิว่า เขาจะทำยังไงกับคุณ คนคนนี้จะเข้าหาคุณยังไง คนคนนี้ จะง้อคุณแบบไหน จะตามหาคุณแบบไหนจะสื่อสารกับคุณแบบไหนคุณรอให้เขาเข้ามาเองอะค่ะ ให้เขาเป็นให้เขาวิ่งเข้ามาหาคุณเอง คุณจะยืนรอแบบนิ่งๆแล้วรอรอดูสถานการณ์ ไปแบบใจเย็นๆนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะทำในช่วงเดือนเมษายน หกสาม เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า คนที่ชาวราศีมีนนึกถึง เอ่อ ในช่วงเดือนเมษายน หกสาม สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน Four Pentacles สี่เหรียญ อ่า Three of Swords สามดาบ อ่า Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Page of Cups เด็กถือถ้วย <laughs> Nine of Swords อ่า อัศวินถือดาบ <coughs> ในช่วงของเดือนเมษายน สองห้าหกสาม สถานการณ์ความรักของคนที่ชาวราศีมีนนึกถึงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาหรืออาจจะเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย หลังจากที่ เขาได้เจ็บปวด กับการกระทำบางสิ่งบางอย่าง หรือเหตุการณ์บางอย่างที่เขาเจอมา มันทำให้เขาเจ็บปวด เอ้ย เสียงไม่มีขอโทษนะคะ ทำให้เขาเจ็บปวดเป็นสามดาบเนี่ย หลังจากความสัมพันธ์ที่มันจบกันไป แล้วเขารู้แล้วว่ามันทำให้เขาเจ็บอ่ะ เขารู้สึกเสียใจนะ กับการกระทำ ที่เขาได้เคยทำลงไป เขาได้กลับมาทบทวนในเรื่องของความ ความรู้สึกของตัวเองอะ กับการกระทำก่อนหน้านี้ว่า เอ่อ สิ่งที่เขาทำลงไป มันสร้างอะไรให้กับเขาบ้าง มันเกิดผลอะไรให้กับเขาบ้าง นะคะ การกระทำที่เขาทำไปก่อนหน้านี้ มันทำให้ มันทำให้เกิด อะไรขึ้นบ้าง นะคะ เพื่อเขารอดูอะค่ะ แล้วก็ทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งสิ่งผลที่เกิดขึ้นที่เขารับรู้ได้คือ <laughs> การที่เขาทำแบบนั้นอะ การที่เขาเคยเป็นคนแบบนั้น เคยทำอะไรที่การกระทำที่มันไม่ดีหรือว่าทำร้ายจิตใจคนคนหนึ่งอะ มันก็ทำให้เขาเจ็บค่ะ ผลกระทบที่เขาได้รับคือเขาเจ็บค่ะ เขาก็เสียใจเหมือนกันที่เขาต้องสูญเสียคนคนหนึ่งไป เพราะว่า เขายังคงรู้สึก รู้สึกดี ยังคงมีความรู้สึก ให้ให้อยู่อ่ะ ไม่ได้ปล่อยวางไปไหนเลย รู้สึกอยู่แล้วก็เจ็บกับการกระทำที่เคยได้ทำก่อนหน้านี้ มาย้อนดูแล้วอะ แล้วก็มีความ มีความรู้สึกที่อยากจะ อยากจะขอโทษ อยากจะไปขอคืนดี อยากจะไปขอโอกาสนะคะ อยากจะ หืม เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะพุ่งเลยอะ ขี่ม้าพุ่งไปเลยแบบว่า ไปขอโทษขอโอกาส อีกทีอะไรแบบเนี้ยนะคะ <coughs> อืม เดี๋ยวมาดูค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรชาวราศีมีนนะคะ มาดูกัน Five of Swords ห้าดาบ The World Six of Wands อลิสบอกว่า I wonder what will happen next อืม ฉันสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตล่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในอนาคต คุณค่อนข้างมีความ เขาเรียกนะ กังวลแล้วก็สงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก คือคุณค่อนข้างจะมีความ สงสัยอะว่า ถ้า ถ้ามันมีการเริ่มต้นกันใหม่ หรือว่ามีการจบความสัมพันธ์ ก่อนหน้านี้ที่มีการจบความสัมพันธ์กันไป แล้ว คุณสงสัยว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีการเริ่มต้นกันใหม่ไหม ความสัมพันธ์ที่จบกันไปนี้ ถ้าเริ่มต้นกันใหม่ แล้วมันจะดีไหม มันจะโอเคไหมนะคะ คุณค่อนข้างมีความสงสัยอะค่ะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ ในเมื่อจบกันไปแล้วอะ แล้วถ้าจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีก จะ มันจะโอเคไหม ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้จริงๆไหมนะคะ มีความสงสัยมาก ซึ่งสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ มันจะโอเคนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือ มันจะสำเร็จอะ ความ ความคิดหรือความสัมพันธ์ที่คุณจะได้รับในอนาคตอะ มันจะเป็นในทิศทางที่บวก คุณจะชนะ กับคนคนนี้ คุณจะชนะด้วยความรู้สึกความรัก กับคนคนนี้ มัน อ่า คำตอบที่ได้คือ ไม่ว่าคุณจะมีการทิ้ง เขาเรียกอะไรนะ ความสัมพันธ์นี้จะถูกทิ้งกันไป เดินจากกันไป จบกันไป หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย จบกันไปแล้วมันเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหน ความสัมพันธ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ มันเป็นเรื่องราวที่เป็นไปในทิศทางที่บวก นะคะ ไพ่บอกว่า อ่า ไม่ต้องกังวลเนาะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ มันเป็น Six of Wands อ่า เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายน หกสาม นะคะ มาดูกัน ยูเรนัส ราศีกุม เอิร์ธธาตุดินเมถุน เอ้ย ขอโทษค่ะ เอิร์ธธาตุดิน มังกรพฤษภกัน อ่า จูปิเตอร์ ราศีธนู โอเค กุม มังกรพฤษภกัน แล้วก็ราศีธนู โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย